นี่ก็พอละฉันก็เอ้ยนี่นะไม่เอามากมายหรอกโอ้ยกบไม่ได้หักขาก็เอ้ยนี่นี่กบไม่ได้หักนี่อีกนี่อีกนี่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  เดี๋ยวมัดนี่ไว้ก่อน อืม เอ้ย เอ้ยนี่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  สนใจติดต่อได้ตอนเช้านะเอ้ยติดต่อได้เอ้ยสนใจติดต่อได้เนี่ย ไม่มากไม่หมายเอ้ยไม่มากไม่หมายแล้ว แค่นี้พอเอ้ยกลับบ้านนอนเอ้ยกลับบ้านนอนได้ นี่ เอ้ยพอละแกเอ้ยคืนนี้ฉันนอนรับแกเอ้ยนอนรับนี่นี่นี่อันนี้อีกแกเอ้ยอันนี้อีกนี่ พอแกเอ้ย เจอแล้วเจอแล้วอีแม่อีโพอีแม่อีโพ โอ้ยแกเอ้ยดูเผาใหญ่เอ้ยเผาใหญ่เอ้ยโอ้ย แจ๋วเอ้ยแจ๋วเผาใหญ่เอ้ยเผาใหญ่นี่ของแท้ ไข่เต็มท้องอัญญะอัญญะเอ้ย มาไข่เนี่ย
มากับเมีย
ไหนเนี่ย
เมียอยู่นู่น
เอาคือกาปล่อยไว้คนเดียว
อ๋อแยกทางกันเนี่ย
ผมไม่กลัวเขาชุบนี่
<laughs> แยกทางกัน
โอ้ เอ็ดเป็ดไหนดูดูฝีมือดูฝีมือ โอ้เต็มมืออัญญะเลยไหนดูโอ้แจ๋วแจ๋ว บ้านไหนน่ะ บ้านไหนนี่น่ะ ได้ไหม ไหนดูดูโอ้ยขอดูเขาไปช่วยดิ ไหนดูดูโอ้คืออยู่เด้อ ปาดโอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วไหนละแกละได้ไหมนี่น่ะไหนดูดูไหนขอดูดู ไหนโอ้ย โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอ้ยแจ๋วโอ้พอที่ต้มนี่เนี่ยได้ขายพ่อมันแล้ว ไปครับ ไหนแกได้ไหมแกได้ไหมไหนของแกโอลาตาโอ้ มาจากไหนครับเนี่ย
โอ้ยมาน้ำลูกนี่ละ
โอ้ครับผม นะ โอ
อันนี้
้
ถุงปุ๋ยเอาไปทิ้งไว้แบบก็ไหวก็เลยเอามาท่านนี้เอาต้นสวิงมาก็พอ
ปัดเถอะปัดนั่นตี
ไหว
เต็มถุงเลยนี่
เว้ย
โอ้
ขายไหวก็ทิ้งไว้แล้วเนาะ
คักเท่าล่ะ
มัดปากทิ้งไว้แล้วนี่
โอ้
นี่
ย
แต่ละรอบก็ได้ซ้ำนี่เลย
แบ่งแบ่งยักษ์ทิพโลนึงเดี๋ยวป่าเอาเซียนแม็กลุยบ่อแล้ว เออ โอ้โห จัดไปจัดไปหำเปียกหมดเอาเนาะไอ้เนี้ย เกือบครึ่งองค์อ่ะ
นี่มีปูพร้อมด้วยนี่เห็นไหมนี่
อืม โอ้
โอ้นี่
ยไหนดูหน่าดูมองไม่เห็นน่ะ
มามามา
เออนี่นี่เซียนแท้เซียนแท้ดิเออเออ
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆ แค่ นี่
โอ้ แจ๋ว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  สุดยอด คุ้มค่ามาตัวนี่เนาะโอ้ถึงพิกัดเป็นที่เรียบร้อยก็เฮ้ยตามหาเสียงอึ่งเลยตามไป อยู่ตรงไหนเอ้ยนี่ เดี๋ยววะ นู้เสียงอึ่งอยู่นู่น แม็กเสียงอึ่งอยู่ทางนู้น แม็ก เสียงอึ่งอยู่ทางนู้น ไป
ใครอยู่หนองนะ
จักใครอยู่หนองนู่นวะ
แสดงว่าลกนั่นน่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับเซียนแม็กด้วยนี่ คือไหม คือไหมก็เลยไปไปไปดิ อุ้ยเดินเร็วนะวะ บัว ตามเสียงอยู่มิดซีรี
แสดงว่าอึ่งไข่ไม่ตั้ง
เนะจักตะไว้เปล่า ไหนไหนเดี๋ยวไปเลาะดูก่อนเลย เลาะดูก่อน เสียงเงียบแล้ว มันมืดตึ๊บ ฟังเสียงเกยฟังเสียงฟังเสียงเกยอย่างคักเกย นู่นน่ะ เสียงละงกละงึกเลยเกยเสียงละงกละงึกเลยไปดูสิทางขวาทางขวาเลยตามเสียงเลยตามเสียงก่อน สาเตรียมสวิงมายังไม่ได้จ้วงเลยเอ้ย อุ้ย ตามเสียงก่อนตามเสียงก่อน โอ้เสียงมันร้องในป่าอ้อยตัวนี่คือ เสียงมันร้องในป่าอ้อยคือนู่น ส่องดูก่อนส่องดูก่อน โอ้ย จะได้กินนะเขาไหมวันนี้ เขามาจับคือกันเอ้ยนู่นน่ะนู่นน่ะ นี่ก็เขามาจับนี่ก็แม่นเอ้ยนู่นนี่ก็แม่น นี่ก็แม่นเอ้ยนู่นอืมบนโคกนู่นก็แม่น ลุยป่าอ้อยเลยเด็กเอ้ย ตามเสียงเลยตามเสียง เสียงคือยังลองกลางป่าอ้อยแท้เลย อ่าน เสียงอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปดูก่อน ดูที่ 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 ลองอยู่ไหน โอ้ยลองอยู่ซ้ำ ดูกัน โอเค เงียบแล้วเงียบแล้ว เงียบแล้ว เข้ามาหาคือกันแกเข้ามาหาคือกันบ้านไหนดูนี่บ้านไหนดู ดูสิ ดูดู ดู อุ้ยเจอคนบ้านไหนนี่น่ะแกคนบ้านไหนนี่น่ะอุ้ยอุ้ยตกหลุมตกหลุมแกเอ้ยฮะ
ยังหลายเลยนะ ยังหลายเลยพี่ไม่ได้เอาสวิงมา
เนี่ย แม่นไหม
อืมในบ่อน่ะ
อืม
จริง
ใช่ไหมน่ะ
จริง
เนี่ยไหม
เอ้ยจริงจริง <laughs> เออ
เอา จริงจริงจริงแกโอ้นี่ไหนดูไหนดูอึ่งแกดิไหนดูอึ่งแกดู
อันนี้ขนาด นี่ขนาดจับมือเนี่ย
โอ้จับมือ
เออ โล เป็นโล
อ
เดินืน่ะเป็นโลเดิน
ม โอ้โหแจ๋วดูดูของฉันนี่แกดูของฉันนี่ถุงว่างเปล่าอยู่เลย
แจ๋ว
แจ๋วพี่น้อยไปทางไหนต่อดิ
นี่แหละไป ไป ไปนี่ออมไปนู่น
นะ
อืม
มาไข่เนี่ย
มากับเมีย
ไหนเนี่ย
เมียอยู่นู่น
เอาคือแกปล่อยไว้คนเดียว
อ๋อ แยกทางกันเนี่ย
ผมไม่กลัวเขาทุบนี่
<laughs> แยกทางกันหากินเนี่ย <laughs> จักหนีไปไหนด้วยเนี่ย
เนี่ยโอ้ เยอะ ทักทาย
ไม่อ่า สวัสดีครับ
เนี่ยทักทายทักทายเลย
<laughs>
บ้านเดียวกันพี่น้อยเลยนี่นี่โอ้สุดยอดของฉันยังไม่ได้จักตัวเลยแกเอ้ยของมอนี่ดูเกือบครึ่งแล้ว
หมานหมาน <laughs> มานานยังเนี่ย
มาเมื่อกี้นี่
เนี่ย
โอเคไปต่อไปต่อ
<laughs> โอเค โอเค
ครับผม ไป
เนี่ย
ครับผมพี่มันหมันเด้อพี่เด้อ
ครับผม
ไปจวด
นั่นอีกตัวนึงนะแจ๋ว
ฮะไหน
ใช่ไหม
ไหน
แจ๋วด้วย
โอ้มีการให้จับอุ้ยดูน่ะดูอ่ะเอ้ยส่องให้ฉันจับอีกน่ะนั่นนั่นนั่นเจอแล้ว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 อุ้ยได้ตั้งตัวนึงเอาสวิงคุบก่อนเด้อเป็นขวัญถุงขวัญถุง แกเอ้ยขวัญถุงเอาพี่น้อยมาถ่ายดิ เจอแล้วตัวแรกเป็นขวัญถุงแกขอสวิงตะคุบเป็นขวัญถุงเลย เอ้ยอุ้ย ขอบคุณครับคุณพี่น้อยนี่ทำไม่ได้พี่น้อยนี่
<laughs>
ไม่ได้สักตัวนั่นนี่พี่ ขอบคุณพี่เด้อ
เออ
เอาพูดว่ะ
ฮะ ครับครับ <laughs> กำลังกำลังอึนอยู่
ขอบคุณพี่เด้อขอบคุณพี่น้อยเด้อ อุ้ยนี่นี่นี่อุ้ยถ้าไม่ได้พี่นี่ไม่ได้จักตัวเดี๋ยวไม่ได้เล็มด้วยนี่น่ะ ขวัญถุงขวัญถุงเฮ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 งมันหมันมันหมันเอ้ย
<laughs>
ไปต่อไปต่อเอ
โอเค
อได้ขอบคุณครับ
มันจะเห็นอยู่
เอาแล้วแกเอ้ยเอาแล้วลองแล้วแกเอ้ยดูหน้าลอยอยู่กลางบ่อแกเอ้ยฉันจะตักไงถึงเราไอ้นาย ดูหน้าตัวมันก็เอ้ยเบลอเธอเลยแกเอ้ย เดี๋ยวจะให้ดูแกเอ้ยเดี๋ยวให้ดูเด้อ โอ้ยเอ้ย จะคือไหมล่ะ น่ะซูมก่อนแกเอ้ยซูมก่อน เห็นไหมแกเอ้ยน่ะ เบลเลอร์เลยแกเอ้ยหนึ่งตัวสองตัวสามตัวแกเอ้ยนู่นน่ะ สี่ตัว ห้าตัวหกตัวนู่นน่ะแกเอ้ยนู่นน่ะนู่นน่ะ เจอแล้วแกเจอแล้ว นี่ใกล้ๆแกเอ้ยดูดิจะได้เล็มไหม เอ้ย เจอแล้วแกเอ้ย ดูดิจะคือไหมแกเอ้ย โอ้ยสวิงสั่นเยอะสวิงสั่น อืบแกเอ้ยได้แล้วได้แล้วแกเอ้ยได้แล้วโอ้ยโอ้ยตกน้ำตกน้ำเสียวตกน้ำแกเอ้ยได้แล้วได้แล้วถุงปุ๋ยอยู่นู่นถุงปุ๋ยอยู่นู่น เอ้ยเอ้ยได้แล้วดีดีจะให้ดูฉันตักเมื่อกี้ฝีมือไหมล่ะ เอ้ยดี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  ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่จกดูสิโอ้ยเดี๋ยว จกดูสิแกจกดูก่อน เอาทีละตัวแกเอ้ยอย่าโลภมากแกเดี๋ยวจะหลุด นี่แกเอ้ยอึ่งเผาด้วยแก อบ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 แกเอ้ย ตัวที่สองแกเอ้ยตัวที่สองขวัญถุงฉันแล้วแกเอ้ยหมานแกเอ้ยวันนี้หมานหมานคือคือคืออุ้ย สงสัยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแกเอ้ยสงสัยอึ่งอึ่งจิตตกใจเสียงฉันแกเอ้ยเงียบปิดเลยแกเอ้ยอึ่งตกใจเสียงฉันเงียบปิดเลยที่นี่แกเอ้ยเงียบเงียบแกเอ้ยตักต่อตักต่อ ตักต่อแกไปตักต่อทางนู้นแกเอ้ยทางนู้นแกเอ้ยเลาะขอบบ่อเองแกเอ้ยไม่มีใครมาแกเอ้ยอยู่คนเดียวลำคนเดียวเนี่ยแกเอ้ยตรงนี้ ไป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  แกเอ้ย เจอ เจอแล้วแกเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจออีกตัวแล้วแกเอ้ยเจออีกแล้ว นู่นน่ะนู่นน่ะแกเอ้ยนู่นน่ะ เจอแล้วแกเอ้ยเจอแล้ว นู่นน่ะแกเอ้ยนู่นน่ะสองตัวสามตัวแกเอ้ย มานี่ลูกพ่อมานี่ลูกพ่อ มาที่ลูกพ่อมามาหาพ่อเร็วลูกพ่อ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  มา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  มานี่แกเอ้ยได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้วแกเอ้ยได้อีกแล้ว อันนี้ฉันอยากวันทูแกเอ้ยอยากวันทู เดี๋ยวเอาทีละสองทีละสามแกเอ้ย ได้แล้วหนึ่งตัวเอาอีกสักตัวแกเอ้ยเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้ว เงียบไว้แกเอ้ยเงียบไว้เงียบไว้ เงียบไว้แกเอ้ยเงียบไว้เงียบไว้ เงียบไว้เงียบไว้แกเอ้ยอึ๊บนี่สองตัวแกเอ้ย สองตัวแกเอ้ย นี่นะ เสียงร้องระงกเลยแกเอ้ยไปดูสิ สองตัวแกเอ้ย ดูสิ เดี๋ยวฉันเอาไปเก็บก่อนเกย เสียงลองทางนู้นยิกแล้วเกเอ้ยเสียงมันลองทางนู้นยิกแล้วไปดูที่เกเอ้ยเลาะขอบบ่อไปได้เองเกเอ้ย เลาะขอบบ่อไปได้เองเกเอ้ยเสียงลองยิกแล้วนู่นนู่นนู่นได้ยินที่ฉันไหม หื ดูก่อนดิ ไปดูที่ เจอแล้วเกเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว หายเกเอ้ยมันเปียวเกเอ้ย อู้ตัวนี้เปียวเกเอ้ยหายแล้ว หายไปไหนเว้ย เดี๋ยวมึงขึ้นมาอีกเถอะมึง เลยไม่ได้ยัดหาแกเอ้ยตัวนี้แกเอ้ยโอ้ย เป็ดเซ็งเป็ดแกเอ้ยตัวนี้มันเปียวแกเอ้ยเลยไม่ได้ยัดหาเลยแกเอ้ยตัวนี้เปียวแท้ๆล้อจอบใหม่แกล้อจอบใหม่ หันหันแกเอ้ยเสียงมันขึ้นเสียงมันลองขึ้นอีกแล้วแกเอ้ยฉันนั่งล้อจอบมันแกเอ้ยฉันนั่งรอจอบเสียงมันแกเอ้ยนี่ดิ ให้มันโผล่ขึ้นก่อนแกเอ้ย ละงมแล้วแกเอ้ยละงมแล้วแกเอ้ยใช้ได้แล้วเดดีนะ ไปฉันจะพาไปลุยต่อแกเอ้ยไปไป ไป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  แกเอ้ยเริ่มละงมแล้วเด้ทีนี้ละงมแล้วเด้แกเอ้ยเลาะเลาะแกเอ้ยเลาะเลาะเลาะ เจอแล้วแกเอ้ยเจอแล้ว เจอแล้วแกเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว จะเห็นไหม เห็นไหมนั่นน่ะ เห็นไหมแกเอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ เบเฮเบเฮเบเฮเอ้ย นั่นนั่นนั่น อู้ เข้าคู่ไหมน่ะ แกเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วแกเอ้ยได้อีกแล้ว นี่ เก็บมันทีละตัวแกทีละตัว ทีละตัวแกทีละตัว นี่แกเอ้ยดูดูเด้อ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะแกเอ้ยนี่นี่นี่ เป็นไงล่ะแกเอ้ยดี เบเฮเบเฮแกเอ้ยอบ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  แจ๋วแกเอ้ยแจ๋วแกเอ้ยละงมขึ้นอีกแล้วแกเอ้ย ละงมขึ้นอีกแล้วงานนี้มีสนุกแกเอ้ยคืนนี้แกเอ้ยบัดคืน ไปต่อแกเอ้ยไปต่อแกเอ้ยเอาถุงปุ๋ยไปน้ำแกเอ้ยถือสวิงกับถุงปุ๋ยแกเอ้ยไปต่อ ละงมแล้ว โอ้แกอุ้ย ละงมขึ้นแล้วแกเอ้ยละงมขึ้นแล้วบ่อนี่ฉันจองคนเดียวนะจ๊ะ บ่อนี้ฉันจองคนเดียวนะจ๊ะ เงียบไว้เงียบไว้แกเงียบไว้ก่อนเดี๋ยวมันตื่น เสียงเงียบไปแล้วแกเอ้ยมันเงียบอีกอะ เจอแล้วแกเอ้ยฉันเจอแล้ว ใช่ไหม เจอตัวแล้วแกเอ้ยเจอแล้ว ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ดูเด้อ เจอแล้วแกเอ้ยเจอแล้วมันซุกได้ยังไงมันจะลอดตาพี่ได้ยังไง เจอแล้วแกเอ้ยอีก หนึ่งแกเอ้ยนี่แกเอ้ยนี่ เจอแล้วอีกหนึ่งแกเอ้ยนี่ โอ้ย ไฟมองไม่เห็นแกเอ้ยนี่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  นี่แกเอ้ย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 โดดโดดแกเอ้ยมีโดดมีโดดแกเอ้ย โอ้เผาใหญ่แกเอ้ยเผาใหญ่โอ้ยอย่าโดด อุ้ย สวยงามแกเอ้ยสวยงามสวยงาม ชึบชึบชึบดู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  นี่นี่แกเอ้ย มันละงมขึ้นยิกแล้วแกเอ้ยละงมขึ้นยิกแล้ว นู่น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 เจอละเจอละ พี่กัดแกพี่กัด ไอ้เหี้ยมุดน้ำหนีแกเอ้ย เร็วตัวนี้เร็วแกเอ้ย เจอละเจอละ เจอละเจอเจอละ อู้สองตัวแกเอ้ย ฮึบ ไหนวะ มึงจะดับหนีกูไปไหน นี่เอ้ยนี่ เจอแล้ว โอ้ตัวนู้นอยู่กลางบ่อแกตัวนู้นอยู่กลางบ่อ โอ้นู่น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 หลายตัวแกเอ้ยนู่น โอ้ เก็บก่อนแกเก็บก่อน โอ้นู่นกลางบ่อเต็มเลยสิเฮ้ยกลางบ่อเต็มเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เจอแล้วแกเอ้ยลุยน้ำสักหน่อยก่อน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ฮึบ เฮ้ยไอ้เหี้ยเข้าเปล่าวะ เจอเจอเจอ เซอร์เวย์แกเอ้ย ตอนนี้ลุยน้ำเลยแกเอ้ยลงบ่ออะไรเลยแกเอ้ยฉันนี่ลงบ่อหน่อยนึงแกเอ้ย บังนี่มีสามสี่ตัวแกเอ้ยบังนี่มีได้สามสี่ตัวแกเอ้ยรอดู ได้น่ะ ฉันว่าประมาณสามตัวนะเมื่อกี้นี่เดี๋ยว ที่ดูที่ได้กี่ตัวแกเอ้ยดูที่ มันรุ่นแกเอ้ยได้กี่ตัว โอ้ยแกเอ้ย โอ้ยแกเอ้ยสองตัวแกเอ้ยบังนี่ได้สองตัวแกเอ้ย โอ้ยมีคนมาแกเอ้ยจิไม่ทันเขาขอเวลานอกจับอื่นก่อนแกเอ้ยเดี๋ยวจิไม่ได้ยัดหาแกเอ้ยเออเอ้ยกลางบ่อแกเอ้ยนู่นน่ะนู่นน่ะกลางบ่อแกเอ้ย ได้เผาใหญ่อีกแล้วแกเอ้ยเผาใหญ่แกเอ้ยนี่ ได้อีกแล้วแกเอ้ยเผาใหญ่แกเอ้ย โอ้เต็มมืออันเนี้ยแกเอ้ยนี่ โอ้เมื่อกี้พองยังใหญ่เลยตัวนี้แกเอ้ยนี่นี่นี่ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย สิไอ้ดูแกเอ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยม อึ่งในบ่อน้ำมันตื่นฉันอยู่แกเอ้ยเดี๋ยวพักยกก่อนแกเอ้ย เดี๋ยวไปลุยในป่าอ้อยต่อแกเอ้ยไปลุยในป่าอ้อยก่อน ค่อยกลับขึ้นมาบ่อแกเอ้ย ดูในป่าอ้อยจะมีไหมแกเอ้ย เสียงร้องนี่ละแกเอ้ย อุ้ย เจอปูด้วยแกเอ้ยมีปูด้วย แกเอ้ยดูปูด้วย แกเอ้ยเจอปูด้วยแกเอ้ยเจอปูด้วย มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วแกเอ้ย ปูแกเอ้ยนี่ อิอิ นี่แกเอ้ย มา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  มานี่แกเอ้ยได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้วแกเอ้ยได้อีกแล้ว มันละงมขึ้นยิกแล้วแกเอ้ยละงมขึ้นยิกแล้ว นู่นนู่นพาไป survey ในป่าอ้อยต่อแกเอ้ย หาเดิน ดูอีกฝากหนึ่งแกเอ้ยป่าอ้อย พาป่าอ้อยไปเอ้ย คือลองหักแท้ละงมโกเกโกเกแกเอ้ย เอ้ย ดูที่คือว่า โอ้ย ป่าอะไรลุกแท้โอ้ย เดี๋ยวเราโอ้น้ำคือ โอ้น้ำท่วมกลางป่าอ้อยด้วยนี่ โอ้แกเอ้ย ไฟหนาเป็นแผงเลยแกเอ้ยโอ้เป็นสิบคนเลยแกเอ้ยนู่นน่ะโอ้อยู่น่ะ ไปดูที่ไปดูเขาที่เป็นตะมันแท้ เอ้ย ไป ป่าอย่างลกเลยป่าอย่างลก เดินทางไหนแล้วทีนี่ ลกคักลกแม่นใช่ละ โอ้ยเลาะไปนี่ก่อน คือไหม
อะไรอยู่
เอ้ย สนุกเถอะดิ นู่นน่ะ นู่นน่ะ มันพยาฆาตเดียงานนี่เลย อุ้ย <laughs> ได้ไหมครับ เจอแล้วเจอแล้วอีแม่อีโพอีแม่อีโพ โอ้ยเจ้เอ้ยดูเผาใหญ่คือเอ้ยเผาใหญ่คือโอ้ย แจ๋วเอ้ยแจ๋วเผาใหญ่เอ้ยเผาใหญ่นี่ของแท้ ไข่เต็มท้องอัญญะอัญญะเอ้ย อ่ะเออสนุกเอ้ยดิ เจอนุ่นนุ่นโอ้โหทีมงานเขานุ่นอ่ะโอ้ ฉันมาสองคนเข้ามาเป็นซิปนุ่นแกดู <laughs> แกเอ้ยว่ะ โอ้ นู่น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  หืม แม่มึงคุยกับใครโอ้บ้านไหนน่ะ บ้านไหนนี่น่ะ <laughs> ได้ไหม ไหนดูดูโอ้ยขอดูเขาไปช่วยดิ ไหนดูดูโอ้คืออยู่เด้อ ปาดโอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วไหนละแกละได้ไหมนี่น่ะไหนดูดูไหนขอดูดู ไหนโอ้ย โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอ้ยแจ๋วโอ้พอได้ต้มเลยเนี่ยได้ขายพ่อมันแล้ว <laughs> ไปครับ ไหนแกได้ไหมแกได้ไหมไหนของแกตาตาโอ้
ได้อยู่
มาจากไหนครับเนี่ย
โอ้ยมาน้ำลูกนี่ละ
โอ้ครับผม นะ อุ้ย
ใจเดียวกันเลยนี่
โอ้ย เก็บก่อนเก็บก่อน อุ้ย สองตัวสามตัวแกยิบเอาดิยิบเอาดิยิบเอาดิไหนล่ะ อุ้ย ไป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  นี่ครับเซียนเขาลุยครับ นี่เซียนเขาลุยน้ำเลยแกเอ้ยลุยบ่อเลยนู่น เอาแล้วเซียนแม็กลุยบ่อแล้ว เออ โอ้โห จัดไปจัดไปหำเปียกหมดเอาเนาะไอ้เนี้ย เฮ้ย <laughs> อุ้ย แจ๋ว แจ๋ว แจ๋วแจ๋ว ปึ๊บ บ้าแน่นอนเถอะวะ เอาไปไปทางไหนมาป๋าเป็นไงคือไหมทางนู่นน่ะ
ตอนพอได้ต้มอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยโอ้เนี่ยไหนดูนี่ โอ
อันนี้เนี่ย้ ถุงปุ๋ยเอาไปทิ้งไว้แบบก็ไหวก็เลยเอามาท่านนี้เอาต้นสวิงมาก็พอ
ปัดเถอะปัดนั่นดิ
โอ้ยวาย
เต็มถุงเลยนี่
เว้ย
โอ้
ขายไม่ไหวก็ทิ้งไว้แล้วเนาะ
คักเท่าล่ะ
มัดปากทิ้งไว้แล้วนี่
โอ้ย
แต่ละรอบก็ได้ซ้ำนี่นะ
แบ่งแบ่งยักสิบโลนึงเด้อป๋าป๋าขอแบ่งจักสิบโลนึงเด้อ
เออได้
อื
เอาหน่อยเสียมันที่พอกินปะล่ะ
ม โอ้ยคือใจดีแท้ <laughs> เอ้ยป๋าหมานเลยป๋าหมานได้เต็มถุงแล้วแบกไม่ไหวเลยเออ เฮ้ยคักจะเสีย
ผู้ใดอยากได้ก็ไปเอาเด้ออยู่บ้าน
เอออะไรนะป๋า
ผู้ใดอยากได้ก็ไปเอาเออเนี่ย
หลายคักเนี่ย
โอ้
โอ้ โอ้
ดูล่ะ
ตอนเช้าตอนเช้า
สิ่งแรกก็พร้อมมึงสองของปุ๋ยกันเลย
โอ้คักเท่าล่ะ
เออ
เทคนิคเอ้ยวางถุงอึ่งล่อไว้ข้างบ่อน้ำเอ้ยฉันเอาถุงอึ่งวางไว้ข้างบ่อน้ำนะมันโดดมาหาแล้วเอ้ยนู่นน่ะ นี่นี่นี่มันกำลังจะลงบ่อเลยอยู่ใต้ต้นมะขามนี่นี่มันก็มาอยู่นี่เด็กเอ้ยนี่นี่ นี่นี่เห็นยังเอ้ยเห็นยังนี่ โอ้ยโทรศัพท์เงานี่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  เอ้ยจับมับเดี๋ยวจับมับดิจับมับเอ้ยนี่โอ้ย มันยังไม่พองเอ้ยเหี่ยวเอาไอ้เงี้ยนี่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 มันกำลังจะลงน้ำ นี่บ่อน้ำอยู่ข้างหลังนี่ บ่อน้ำเลยบ่อน้ำนู่นฉันเอาถุงอึ่งวางไว้ล่ออยู่นู่นล่อ ให้มันได้ยินเสียงกันแล้วมันกระโดดมาเลย อืมมาแล้ว เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว ไหนไหนอยู่ไหนมึงซุกกูอยู่ไหนแกเอ่ยอยู่นี่เองแกเอ่ยเจอแล้ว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 แกเอ่ยนี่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 หมอบเอเล่อยู่แกเอ่ยหมอบอยู่นี่บัฟได้แกใส่สวิงเลยนี่ เบื้อบ ตักต่อ เฮ้ยอึ่งกำลังจะลงบ่อเลยอึ่งกำลังจะลงบ่อไหนล่ะ นานอยู่ใต้ไม้ใช่ไหมดูดูสิ นี่นี่นี่ โอ้เฉียดเยอะเฉียดไม่ใช่ เสียงมันมาแล้วคือเฮ้ย มันกำลังจะลงบ่อคือ นี่ฉันเอาถุงอึ่งวางรอไว้ข้างบ่อคือแต่มันรอเรียกลองเรียกกันคือฉันลองเรียกกัน เสียงมันโคกเสียงมันโคกอยู่ตรงไหน โอ้เจอแล้วคือเอ้ยนี่ไงมันกำลังจะลงบ่อนี่นี่นี่ นี่คือเอ้ยเจอตัวมันแล้ว เห็นไหมเห็นไหมนี่ นี่ซุกอยู่ตรงนี้คือเอ้ยบับได้เลยเลย เอ้ยดิ เออว่าอยู่เสียงมันอยู่ตรงไหนคือนี่ กำลังจะลงบ่อ ลองเรียกกันคือ ตรงไหนยี่เมื่อกี้หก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  อยากมีเรือเด้เอ้ยอยู่ไหนไปกลางบ่อเลย เจอแล้วเอ้ยซุกอยู่ตรงป่ายาเลยซุกอยู่ตรงป่ายาเนี่ย ปึ๊บเอ้ยเข้าไป เข้าไป สำนีก็พอแล้วแกเอ้ยพอได้เล็มแกเอ้ยมาดูมาดูมาดูแกเอ้ยพอได้เล็มแกเอ้ย สำนีก็พอแล้วฉันแกเอ้ยนี่นะไม่เอามากมายหรอกโอ้ยกบไม่ได้หักขาแกเอ้ยนี่นี่ กบไม่ได้หักขาแกเอ้ยนี่ ดูดูดูสำนีพอ นี่แกเอ้ยสำนีพอแล้วนี่อีกนี่อีกนี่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  เดี๋ยวมัดนี่ไว้ก่อน อืม เอ้ย เอ้ยนี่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  สนใจติดต่อได้ตอนเช้านะเอ้ยติดต่อได้เอ้ยสนใจติดต่อได้เนี่ย ไม่มากไม่หมายเอ้ยไม่มากไม่หมายแล้ว แค่นี้พอเอ้ยกลับบ้านนอนเอ้ยกลับบ้านนอนได้ นี่ เอ้ยพอละแกเอ้ยคืนนี้ฉันนอนรับแกเอ้ยนอนรับนี่นี่นี่อันนี้อีกแกเอ้ยอันนี้อีกนี่ พอแกเอ้ยของนายชัดคุ้มค่าเติมน้ำมันมาจากกรุงเทพไหม
นี่ดูเอาแกเออนี่
โอ
สององ้ค์สอง
มีกบพร้อมนี่เห็น
โอ
องค์พี่พี่
ไหมกบนี่เห็นไหมนี่
้
นี่องค์หนึงนี่องค์หนึง
โอ้กบ
นี่นี่นี่ นี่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 
นี่
มาดูที่
เดี๋ยวแจ๋วเกือบครึ่งองค์อ่ะ
นี่มีปูพร้อมด้วยนี่เห็นไหมนี่
อืม โอ
โอ้นี่
้ คุ้มค่าน้ำมันมาจากกรุงเทพเลยเนาะ
เนี่ย
ว้ายแกเอ้ย
เอ้ยกลับมาจากจับอื่นคือกันนี่แวะมาดูของราชัดนี่เจ้ยนี่โอ
อืม
้
มึงลงไปให้บักบอยดูสิ
แจ๋วแจ๋ว
มันลองเบิ่งกันอยู่
เฮ้ยไหนดูหน้าดูมองไม่เห็นน่ะ
โอ้มามามา
เอ อนี่นี่เสียนแท้เสียนแท้ด้วย
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆเจ็ดแท้
เห็นไหม
เออเออ
ว้า
นี่
โอ้ แจ๋ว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 
โอ้ยแกมันตายหมดเลย
โอ้ สุดยอด คุ้มค่ามาตัวนี่เนาะโอ้
ของฉันพอมาถึงบ้านแล้วก็คัดแยกไว้เอ้ยกลัวมันทับกันตายดี ถังที่หนึ่งถังที่สองนี่เอ้ยอบเอฟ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  อืม จุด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 ดูมันไต่เอ้ยนี่หมอเอ้ยใส่หม้อแยกไว้อีกนี่เอ้ยนี่คัดขี้ขยะออกที่นี่ เก็บยาออก ให้มันเหลือแต่อึ่งจะได้สะอาดสะอ้านจะได้ไม่ตาย เอ้ยนี่ เออ
คัดไส้เอ้ยตัวนี้คัดไส้นี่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 เต็มฝ่ามืออันเนี้ยนี่นี่นี่ดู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  นี่เว้ย โอ้โอ้ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อ่าคัดไส้คัดไส้คัด